3 เรื่องสำคัญ เพิ่มยอดขายให้กับแม่ค้าออนไลน์ หรือนักธุรกิจออนไลน์ค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปรู้ความสำคัญใน 3 เรื่องนี้นะคะ ฝากทุกคนกดติดตามและกดหัวใจให้กับพี่แพมด้วยนะคะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ คุณจะต้องดังที่สุดในช่องของคุณเองค่ะคำว่าดังที่สุดในช่องของคุณเองคืออะไรนั่นเหรอคะ คุณจะต้องเอาหน้าของคุณค่ะ ออกมาเสนอหน้าในแพลตฟอร์มที่คุณทำธุรกิจอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะคะ เอาทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ และเอาหน้าสวยๆของคุณนะคะ ให้คุณเป็นนางเอกที่สุด ไม่ใช่เป็นเจ้าของแบรนด์หรือเป็นแม่ทีม หรือเป็นคนอื่นน่ะที่มันไม่ใช่คุณ ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่จะเพิ่มยอดขายให้คุณได้แบบอย่างมั่นคงและถาวรคือการที่คุณจะต้องดังที่สุดในช่องของคุณค่ะ ข้อที่ 2 เลยนะคะ คุณจะต้องดังในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage TikTok Instagram และ YouTube นั่นเองนะคะ ไปดังในทุกๆแพลตฟอร์ม แล้วคุณจะมีรายได้หลั่งไหลเข้ามาในทุกทิศทุกทางค่ะ ข้อที่ 3 เลยนะคะ คุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะ เป็นตัวของตัวเองยังไงนะคะ คุณจะต้องแตกต่างและทุกคนมีความแตกต่างอยู่แล้ว เพราะคุณคือสิ่งมหัศจรรย์ สิ่งเดียวบนโลกใบนี้ <laughs> หลายๆคนอาจจะแบบไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยคือสิ่งมหัศจรรย์ หลายๆคนไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยคือเป็นสิ่งเดียวบนโลกใบนี้ ใครที่มีหน้าตาเหมือนคุณบ้าง ใครที่มีนิสัยเหมือนคุณบ้าง ใครที่มีคำพูดคำจาเหมือนคุณบ้าง ฉะนั้นนะคะทำความแตกต่าง เอาสิ่งที่เราเป็นตัวของตัวเราเองออกมาให้ทุกคนเห็นเลยค่ะ ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยคำพูด ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยฉันจะดูดีหรือยัง ฉันจะสวยหรือยัง เอาเป็นตัวของตัวคุณเองและทุกคนจะสัมผัสได้ว่า คุณคือตัวจริง คุณคือของจริง เมื่อคุณคือของจริง คุณคือตัวจริงแล้วทุกคนจะรักคุณและคุณก็สามารถที่จะดังได้ และก็สามารถที่จะดังได้ในทุก